สวัสดีค่ะ ช่วงที่หนังเรื่อง The Avengers เข้านะคะ ก็จะมี strip ที่มันเป็นรูปภาพว่าแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาสไตล์ไหนอะไรแบบนี้นะคะ พิมก็ได้รับไอ้รูปนี้มาเหมือนกัน แล้วก็แบบเห็นแล้วก็เออก็อยากแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งคิดเอ๊ะเราจะแต่งไหนดีล่ะมันมีตั้งห้าหกแบบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมาคิดได้ว่าเออปกติเนี่ยคุณสามีจะเรียกพิมว่า Incredible Hulk นะคะ เพราะว่าพิมเนี่ยเขียวไปทั้งตัวไม่ว่าจะโดนอะไรกระแทกนู่นกระแทกนี่นะคะหน้าโค้งหน้าแข้งแขนขาลำตัวเลยนี่แบบมีเขียวมีอะไรอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวอย่างตอนนี้นี่ก็น่าจะมีนะนี่ตรงนี้นะคะ ใกล้จะหายแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเหลืองๆเขียวๆก็เลยคิดว่าแต่งเจ้า Incredible Hulk แล้วกันนะคะว่าอันนี้ก็จะประมาณว่า เขียวๆ ตาเขียวขอบตาม่วงขอบตากับขอบตาบนขอบตาล่างนี่คือจะแบบแทนกางเกงนะคะกางเกงเป็นสีม่วงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้มีลิปสติกที่เป็นออกสีโทนม่วงๆก็เลยอัดลิปสติกอันนี้เข้าไปแล้วก็สำหรับส่วนที่เหลือใบหน้านะคะคือปล่อยให้ล้นที่เป็นไปได้เพราะว่าตาเข้มปากเข้มขนาดนี้แล้วนะคะเอาละค่ะไปดูกันเลยค่ะ Happy Halloween ค่ะขั้นตอนแรกวันนี้นี่ก็จะกลับกันกับวิดีโออื่นๆหน่อยนะคะวันนี้จะเริ่มที่ตาก่อนก็เลยแต่งไกลตาหนึ่งข้างเสร็จไปก่อนแล้วนะคะคือเป็นสีเขียว ขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้เต็มเบ้าเลยนะคะก็ไล่เฉดขึ้นมาเรื่อยแล้วก็คิ้วสีเขียวแล้วก็ขอบตาข้างในนะคะข้างบนตรงนี้และข้างล่างเป็นสีม่วงส่วนขนตาเนี่ยจะเป็นแบบที่แฝกไปทางด้านนอกนะคะ อะไรประมาณนี้ตรงหัวตาช่วงท้ายตานี่จะเป็นสีออกทองทองเขียวๆทองหนึ่งเริ่มที่คิ้วกันก่อนคิ้วของเจ้าของแบบเนี่ยเป็นคนคิ้วโก่งมากแล้วพื้นที่ตรงนี้เยอะมาก <laughs> ของดิฉันนี่แบบว่าเขาทำตาหลีด้วยนะคะตอนที่แบบว่าถ่ายรูปนะของพิมนี่แบบทำตาโตเต็มที่ก็ยังไม่เท่าเขาหลีตาเลยนะคะนั้นเดี๋ยวนี้ก็คือวาดรูปคิ้วของพิมตรงนี้มันจะดูรกเพราะว่าคิ้วมันจะดูเยอะเพราะว่า ไม่สามารถที่จะกันคิ้วเพียงเพื่อจะทำลุคนี้ได้นะคะชีวิตประจำวันยังต้องใช้ยังต้องการคิ้วทรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณจำเป็นจะต้องแต่งแบบนี้ทุกวันก็กันคิ้วให้มันสูงๆก็ได้นะคะ แต่ของพิมนี่ ยังอยากได้คิ้วทรงเดิมแบบนี้อยู่นะคะ พิมจะพยายามวาดคิ้ว ให้ได้รูปทรงคล้ายๆกับอันนี้ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยใช้ดินสอนี่แหละนะคะ เอากระจกมาดูเลยสิ ค่อยๆใช้เวลานะคะพิมพ์ว่าคิ้วเนี่ยนะเป็นส่วนที่ ยากที่สุดของใบหน้าทุกวันพิมพ์จะ ต้อง เขาเรียกอะไรอะ struggle กับการเขียนคิ้วทุกวันไม่รู้เป็นอะไรทำไม มันน่าจะแบบเขียนทุกวันมันน่าจะดีถูกไหมปรากฏไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ดีอย่างเดียวนะคะสองข้างบางวันก็ไม่เท่ากันอีกแล้วนะคะ จริงๆเราไม่เท่ากันแทบจะทุกวัน มันนับได้เลยวันที่เท่ากันอาจจะมีสักหนึ่ง ประมาณนี้นะคะแล้วก็เอาเจ้า แปรงนี่แหละเขี่ยๆจากนั้นนะคะมาเริ่มลงสีสันกันเลยค่ะสีสันในวันนี้เนี่ยพิมพ์ใช้ palette เดียวอีกแล้วนะคะก็คือพยายามมันจบใน palette เดียว palette ที่พิมพ์ใช้อันนี้ของ บี เอช Cosmetics นะคะนี่สุดจะเป็น Edition สี่ ถ้าเกิดใคร รู้จัก บี เอช Cosmetics เขาจะเรียกเป็น Edition นะคะสำหรับสีที่ใช้วันนี้ สีเขียวเข้ม สีเขียวกลาง สีเขียวเบอร์หนึ่งสีเขียวเบอร์สองแล้วก็สีเขียวเบอร์สามนะคะสามเขียวไล่เฉดกันขึ้นมานะคะแล้วก็พิมพ์ใช้สีม่วงนี้ ปีดปีดสีม่วงสุดขีดอันนี้นะคะในการ เขียนที่ตรงขอบตา แล้วก็จะใช้สีที่มันออกทองทองเนี่ยค่ะสีนี้นะคะตรงช่วงหัวตาแล้วก็หางตา ช่วงหัวตาตรงนี้แล้วก็หางตาตรงนี้นะคะ ส่วน ใต้คิ้วนั้นเดี๋ยวก็คือใช้สีขาวมันเป็นของ palette นี้เหมือนกันแต่มันอยู่คนละ palette กันนะคะก็จะคือจะเป็นอันนี้ สีขาว standard ธรรมดา ใช้จาก palette อื่นอะไรไงก็ได้นะคะเริ่มที่สีเขียวกันก่อนวันนี้เนี่ยพิมพ์ใช้แปรง หัวแบบนี้นะคะแบนๆเล็กๆคุณจะจุ่มหรือไม่จุ่มน้ำก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับคุณภาพของสีที่ใช้ดังนั้นนี้คือพิมพ์จะใช้สีเขียวที่สองก่อนนะคะคือสีเขียวมันจะมีเขียวหนึ่งเข้มสุดเขียวสองกลางแล้วก็เขียวสามอ่อนที่สุดนะคะพิมพ์จะเริ่มที่สีเขียวที่สองก่อนนะคะลงไปบนคิ้วเลย หลังจากที่ได้ตรงนี้แล้วนะคะคือได้เอาสีอ่อนสีที่สองลงไปเนี่ยพิมก็จะเอาสีที่เข้มที่สุดนะคะมาใส่ลงไปบ้างนะคะ ในจุดที่ต้องการเพื่อให้มันดูแบบว่าเข้มข้นเท่าๆกันสักหน่อยนะคะสองข้าง ค่อยๆเติมไหมคะสีเข้มเบาๆใจเย็นๆค่อยๆนี่พิมอยากให้ขอบข้างบนมันชัดนิดนึงนะคะ ชัดกว่าเดิม พรึบประมาณนี้นะคะจากนั้น บนเปลือกตา พิมพ์ใช้เป็น jumbo pencil สีมิ้วหรือถ้าเกิดคุณไม่มีนะคะใช้เป็นดินสอเขียนขอบตานะคะ eyeliner pencil ที่เป็นสีขาวก็ได้ ลงบางๆก็พอนะคะไม่ต้องลงเยอะ แล้วเกลี่ย สำหรับบนเปลือกตานี่พิมจะเปลี่ยนมาใช้แปรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะไม่ไม่จะไม่ได้ใช้แปรงที่แบบว่าเป็นแปรงคิ้วแบบเมื่อสักครู่นี้ เปลี่ยนมาใช้แปรงแบบนี้นะคะ แปรงอายแชโดว์แล้วก็จะใช้สีที่สองเหมือนเดิมเริ่มที่สีที่สองก่อนนะคะลงให้ทั่วเบ้าตาสีพวกนี้มันค่อนข้างเข้มนะคะโดยเฉพาะของ บี เอช นี่คือเนื้อสีเขาก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะนั้นคุณค่อยๆลงช้าๆใจเย็นๆ อันนี้เป็นสโมกี้กลมๆธรรมดานะคะไม่ได้ต้องแบบขัดเบ้าหรืออะไร แต่ถ้าอยากจะขัดเบ้าก็ขัดได้นะคะ พิมก็จะลากให้มันออกมาเนี่ยเป็นเชฟตามเนี้ยค่ะไม่เกินแนวคิ้วนะคะ แล้วก็พยายามเบลนให้ตรงขอบมัน สีอ่อนลงหน่อยจืดๆลงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพิมพ์เปลี่ยนมาใช้แปรงอีกอันนึงที่เล็กลงกว่านั้น เออไม่จำเป็นต้องเล็กก็ได้นะคะแต่เป็นอีกอันนึงมันจะได้คลีนไม่งั้นสีคุณมันจะผสมกันไปหมดนะคะอันนี้พิมพ์จะจุ่มลงในสีเขียวเบอร์สามนะคะที่เป็นสีเขียวอ่อนที่สุด ได้ไหม แล้วก็มาลงตรงช่วงต่อตรงนี้ ให้มันสว่างขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เอาแปรง <laughs> แปรงไฮไลท์นะคะพิมพ์จะจุ่มลงในสีขาว ที่อยู่ในอีกเพลทหนึ่งอันนี้นะสีขาวอันนี้ แล้วก็ลงตรงช่วงใต้คิ้ว เคาะสีออกบ้างนะคะ ที่มันติดมาเยอะ จากนั้นก็ค่อยๆเติมสีเขียวกลับเข้าไปอีก ค่อยๆเบลนขึ้นนะคะจนกว่าจะได้ความสูงที่ต้องการ คือควรจะเอาสีอ่อนรองรองทิ้งเอาไว้ก่อนเพราะว่าเวลาที่คุณลงสีเข้มเนี่ยคุณจะค่อยๆเบลนออกได้ค่ะแต่คุณเอาสีเข้มลงไปก่อน แล้วเอาสีอ่อนมาทับทีหลังบางทีมันเบลนออกค่อนข้างยากสำหรับความในความคิดพิมนะ เบลนออกค่อนข้างยาก จากนั้นนะคะใช้แปรงอันเดิมนี่แหละพิมพ์ไม่กลับด้านด้วยเพราะว่าพิมจะจะใช้เป็นสีเข้มนะคะพิมก็จะจุ่มลงในสีเขียวเบอร์หนึ่งนะคะคือสีเขียวเข้ม แล้วก็มาลงตรงช่วงเบ้าตา เปลือกตานะคะไม่โทษไม่ใช่เบ้าตาตรงช่วงเปลือกตา ก็จะดูเข้มขึ้นไล่ไปนะคะไล่จากขอบตาขึ้นไปจนถึงคิ้ว เติมให้ข้างนี้หน่อยข้างนี้ดูจืดไปเลยพอแต่งทิ้งไว้สักพัก นะคะจากนั้นใช้ อายไลเนอร์สีดำพิมใช้อายไลเนอร์สีดำอย่างเดียวนะคะวันนี้พิมไม่ได้ใช้อายไลเนอร์สีขาวประกอบด้วยเลยก็คือจะเป็นอันเดิมที่ใช้อยู่เป็นประจำพิมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะใช้เนี่ยนะคะบางทีเก็บไว้ในบ้านหรืออะไรเงี้ยบางทีห้องก็ห้องแอร์อะไรเงี้ยค่ะอากาศเย็นๆให้เอาดินสอเนี่ยมาหมุนกับกระดาษทิชชู่หรือขีดขีดป้ายๆสักนิดนึงก่อนนะคะหัวมันจะได้นุ่มเวลาที่ลงที่เปลือกตามันจะได้ไม่เจ็บเนาะ พิมจะลงเต็มพับตาของตัวเองเลยนะคะ เราลงสีดำอันนี้เนี่ยเพื่อเป็น base ให้กับอายแชโดว์สีม่วง พิมพบว่าการใช้เจ้า เอ็น วาย เอ็กซ์ Jumbo Pencil ลงก่อนเป็น base เนี่ยมันทำให้สีชัดดีนะคะสีอายแชโดว์ชัดดีแต่มันทำให้เขียนอายไลเนอร์ยากเหมือนมันฝืดอะไรประมาณนี้ ใช้มาสองสามครั้งแล้วรู้สึกได้ เขียนไปที่เส้นน้ำตาข้างในนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบตาล่างด้วยค่ะ ล้นๆเลยนะคะให้มันออกมาลอง อายแชโดว์สีม่วงที่เรากำลังจะลงหลังจากนี้ ไม่งั้นเนี่ยอายแชโดว์มันลงแล้วมันจะไม่ได้สีที่ชัดคมแบบนี้นะคะมันจะได้สีที่อ่อนกว่านี้เยอะเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้อายไลเนอร์สีดำและอายไลเนอร์สีขาวมาลองไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเปลี่ยนมาใช้แปรงที่มีขนาดหัวเล็กลงนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะใช้กับเฉพาะสีม่วงเท่านั้นเลยสีม่วงคือเมื่อกี้ที่ให้ดูไปแล้วนะคะที่เป็นสีม่วงแบบปี๊ดๆไม่รู้เก็บขึ้นมาบนแปรงจะเห็นไหมนะคะเป็นม่วงประมาณแบบนี้เลย นะคะ ใส่บนแปรง ใกล้ๆกระจกนิดนึงนะ แล้วกดกดใช้วิธีกดนะคะ ช่วงแรกกดก่อนเพราะว่า เจ้าอายไลเนอร์เนี่ยมันจะยังมีความหนึบๆอยู่นิดหน่อย หลังจากที่กดทั่วทั่วครบพื้นที่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นคุณจะค่อยๆเกลี่ย ก็เกลี่ยได้นะคะ ปึ๊บมาถึงขอบตาล่าง โหสีชัดมากนะคะสีชัดมาก บางทีเห็น รูปของแบบอะไรอย่างนี้นะเห็นดวงตาของเจ้าของแบบแล้ว ต้องรู้สึกนึกอิจฉาขึ้นมาทันที คือมาดว่าเธอหลีตา ดิฉันลืมตาธรรมดาก็ยังไม่ได้ตาเท่าขนาดของเขาเลยนะคะ ตาโตๆคิ้วโก่งๆพื้นที่เยอะๆก็แต่งหน้าได้ หลายๆสไตล์ดีนะ ไม่เป็นไรตาเล็กเราก็พยายามเนาะได้เท่าที่ได้ ตรงนี้พิมจะต่อเขานะคะให้มันเป็นเหมือนล้อมกรอบดวงตาแล้วก็ชี้ตรงๆออกไปไม่ได้ต้องแบบแคทอายนะคะ พิมจะทับที่ขอบตาบนอีกชั้นนะคะ ให้มันชัดมากๆ เอาล่ะเท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วกับสีของอายแชโดว์ต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมาเติมสีสุดท้ายคือเจ้าสีทองเนี่ยนะคะที่หัวที่ท้ายหลังจากที่ติดขนตาปลอมแล้ววันนี้ขนตาปลอมที่ใช้เนี่ยพิมใช้เป็นรุ่น Criss Cross นะคะแล้วก็ยาวที่สุดตรงช่วงหางตาอันนี้ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> เป็นแบบนี้นะคะ พอติดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะคือว่า หางมันจะพุ่งออกไปทางนู้นหน่อยหนึ่ง ก็จะดู เฉียวๆนิดนึงแล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะได้เท่าที่ได้นี้สองรอบแล้วค่ะตามยากรรมเดี๋ยวจะพยายามปัดเพิ่มอีกนิดนึงที่รอกาวติดขนตาแห้งนะคะพิมใช้เจ้าสีทองอันนี้ที่ให้ดูตอนแรกนะคะจะใช้เจ้าสีนี้นะคะ
ระหว่างค่ะ
ในการลงที่หัวตากับหางตานิดนึงนะคะตรงช่วงหัวตาให้เหมือนข้างนี้ที่มีข้างใน แล้วก็ตรงหางตานะคะตรงช่วงขอบด้านนอก เอานิ้วค่อยๆเกลี่ยช่วยนะคะ สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เวลาที่แต่งหน้าสีกระฉูดขนาดนี้นะคะ คือมันจะมีตกมาติดมาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พิมถึงได้แต่งตาก่อนแล้วค่อยไปทำส่วนที่เหลือของใบหน้านะคะ ก็พิมจะใช้ที่มันเป็นแบบประเภทโลชั่นอะไรแบบนี้นะคะ ที่เป็นน้ำใสๆแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็นเมคอัพรีมูเวอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะ อันนี้พิมก็ใช้เป็นแบบนี้นะคะ เทลงในทิชชู่นิดนึง แล้วก็เอาทิชชู่นี่แหละค่ะ ค่อยๆป้าย ทำความสะอาด บำรุงไปด้วยในตัว คุ้มไหม <laughs> สีต่างๆที่มันตกหล่นมันติดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เช็ดตามขอบพวกนี้ด้วย ส่วนใบหน้านะคะ วันนี้พิมใช้ ซี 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 ครีมนะคะ เหมือนเดิมตอนนี้ช่วงนี้กำลังเห่อ ทุกวิดีโอคงจะต้องมี ซี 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 ครีมแน่ๆเลยนะคะ ก็ลงให้ทั่ว แต่ว่าพยายามอย่าไปโดน ตานะคะ เพราะเราแต่งเอาไว้แล้วเด้อ ตาคิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับของ ซี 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 ครีมก็ตามแบบเขาค่ะ คือเขาจะให้เรา ใช้วิธีวนๆนะคะ เพื่อให้เม็ดสีมันแตก แต่ว่าเจ้า ซี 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 ครีมเนี่ยเขาไม่ได้มีคุณสมบัติในการช่วยปกปิดมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงส่วนที่ยังต้องการการปกปิด ให้ใช้คอนซีลเลอร์ ให้ใช้รองพื้นแทนนะคะ ตอนนี้พิมลง ซี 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 ครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้มันเสร็จแป๊บหนึ่ง แต่ว่าพอเช็คงี้ปุ๊บพิมรู้สึกว่าต้องการคอนซีลเลอร์ใต้ตาเล็กน้อยนะคะ มีช่วงก่อนหน้านี้นะที่แบบว่าพิมพ์เผลอใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาเยอะๆ เพราะว่าดูของฝรั่งเวลาเขาลงเนี่ยเขาลงปืดเป็นแถบเลยเลยแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้พอสำหรับของตัวเองแล้วลงแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้น พี่ว่าสาวเอเชียไม่ได้ต้องใช้คอนซีลเลอร์เยอะขนาดนั้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าใช้นิดหน่อยให้มันดูแบบสว่างขึ้นกลบบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ตาดูสว่างขึ้นนะคะ ใต้ตาดูสว่างขึ้น จากนั้นพิมจะลงแป้งนะคะ เพื่อเซตคอนซีลเลอร์และ ซี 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 ครีมเมื่อสักครู่ ใช้แป้งฝุ่นนะคะ พยายามอย่าไปโดนตานะ <laughs> สิ่งที่จะเซ็งสุดก็คือขนตามันหลุดออกมานะคะ พิมใช้วิธีกดกดแป้งไปบนใบหน้าก่อนนะคะ ลงแป้งทิ้งเอาไว้ก่อน จากนั้นพอเสร็จแล้วเนี้ยค่อยเอาแปรงเนี่ยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยปัดปัด นะคะเพื่อให้แป้งมันกระจายตัวติดลงบนผิว ทั่วทุกจุดที่เราต้องการแล้วก็ปัดแป้งที่เป็นเป็นส่วนเกินทิ้งออกไป วันนี้พิมจะไม่ได้ปัดแก้มนะคะแต่พิมจะใช้วิธี shading นะคะใช้ shading เป็นปัดแก้มไปเลย อันเดิม ตลอดชีวิต มันคงจะไม่หมดง่ายๆนะคะปีหนึ่งแล้วยังแบบว่าเต็มตลับอยู่เลย มีเฉพาะตรงช่วงที่แบบเป็นหัวเหน่งที่แบบว่าบุบลงไปนิดนึงแต่ก็บุบน้อยมากเลย แต่อย่างแต่ปกติจริงๆแล้วก็อย่างนั้นนะคะเพราะพิมใช้เครื่องสำอางค่อนข้างน้อย อาจจะมีคนถามว่าลุคนี้แต่งแล้วไปไหน ลุคนี้แต่งแล้วอยู่บ้าน <laughs> ลุคนี้แต่งแล้วอยู่บ้านทำงานบ้านเสร็จแล้วล้างออกเลยแบบนี้นะคะยกเว้นแต่ใครที่แบบจะไปงานแฟนซีงานอะไรแบบนี้ที่แบบว่ามีธีมนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า จะออกไปกินข้าวช่วงกลางคืนก็พอได้นะแต่พิมพ์ว่าทิ้งคิ้วไปนะคะเขียนคิ้วธรรมดาหรือไม่ก็ให้คิ้วอ่อนๆเข้าไว้นะคะก็พอจะได้อยู่ เพราะว่าอายไลเนอร์สีม่วงกับ ขอบทั้งขอบบนขอบล่างเนี่ยก็โอเคเลยนะ พิมพ์ว่ามันก็ดูแบบว่าสว่างสดใสดีนะคะ เอาให้ดูตอบๆหน่อย จะได้ดูเหมือนไปต่อสู้มาหน่อยนะคะ Incredible เกลี่ยให้มันกระจายกระจายหน่อยนะคะบางทีแบบหุงลงมาเป็นปืดเหมือนเป็นแท่งอะไรแบบนี้ เท่าที่จะทำได้ดิฉันก็ไม่ได้เกลี่ยให้กระจายได้ดีเลิศทุกครั้งนะคะ หน้าดูตอบลงมาอีกจากที่หน้า ส่งยาวๆอยู่แล้วนะคะเห็นไหมว่าตรงนี้มันดูแบบ เข้ามา สำหรับลิปนะคะวันนี้ พิมจะเริ่มที่ lip liner ก่อนแล้วก็พิมมีบังเอิญว่ามีลิปสติกที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ lip pencil ที่เป็นสีม่วงเลยจริงๆนะคะเพราะนั้นเริ่มที่ lip liner ก่อนค่ะลงเป็น base ข้างล่างไว้มันก็จะสีเข้มนิดนึง ถ้ามีสีที่มันโทนเดียวกันเลยก็ใช้ไปนะคะแต่บังเอิญว่าพิมไม่มี ปกติเวลาลง lip liner แล้วพิมชอบเกลี่ยนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลากินแล้วมันจะเป็นขอบติดอยู่เฉพาะด้านนอก ก็จะดูฮา จากนั้นพิมใช้เจ้าดินสอเจ้า lip pencil เอ่อไม่ใช่ lip pencil นะคะ เขาก็บอกว่าเป็น lip pencil แต่ว่ามันเป็นเนื้อลิปสติกนะ เติม shading ที่สันจมูกสักนิดนะคะ ให้ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูน ดูจมูกโด่งๆหน่อย เอาละค่ะลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะ แต่งไม่ยากอย่างที่คิดนะ ตอนแรกพิมคิดว่าโอ้โหคงต้องใช้สักห้าชั่วโมงกว่าจะแต่งเสร็จค่ะ แต่จริงๆแล้วคือใช้เวลาไม่นานมากนะคะ แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยดูหน้าตอบลงไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าลง shading เยอะๆนะคะ แทนที่จะลงแก้ม ก็เพราะว่ามันแรงแล้วทั้งปากทั้งตานะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือใบหน้าปล่อยให้มันโล้นๆบ้างก็ได้นะคะ เอาละค่ะลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Happy Halloween Happy Halloween นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ